เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกันอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่ถ้าถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย โอ้ Hi Stranger เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft part ที่ 18เคยมาเล่นทำเสียงหล่อด้วยนะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวคนดูเขาก็หมั่นไส้กูอีก เอาละเดี๋ยว part นี้เราจะ โอเค ตั้งมุมกล้องตรงมุมนี้เนี่ยมันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาละเดี๋ยว part นี้ผมตั้งใจว่าจะไป เลี้ยงไก่ดีไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะสร้างฟาร์มเล็กๆเพื่อสำหรับเลี้ยงไก่ แล้วก็พอพวกมันยิ่งเยอะมากขึ้นแล้วก็ค่อยฆ่ามันทีละตัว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  แต่เรื่องของเรื่องคือปัญหาของเราเราจะเอาไก่พวกนั้นนะไปไว้ที่ไหนใช่ไหม เพราะฉะนั้น คิดไม่ออก <laughs> เอาไงดีวะไอ้ไงเจ็บ เอ้ยเดี๋ยวเรา เดอะดูกส่วนของเราคือมันก็เล็กๆใช่ไหมล่ะตรงนี้ส่วนตรงนู้นก็มีที่ปลูกต้นอะไรนะต้น sugar ใช่ไหมไอ้ต้นไม้นี่มันอาจจะโตแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้ตรงนี้เนี่ยมันสวยกว่านี้หน่อยนะ แต่จะทำยังไงดี คิดสิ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 เอาไปตรงนี้ดีไหมแบบว่าทางเดินเข้าไปก็ไม่เลวนะผมว่าทางตรงนี้ก็มีไว้สลับนั่งเล่นซะด้วยจะเอาไงดีเดี๋ยวดู คิดอะไรไม่ออกเลย ตรงนี้ดีไหมนะ ความคิดที่ดีใช่ไหมอะ แค่ไม่ตอบ ไม่ตอบก็ไม่ต้องตอบ แกตอบช้าไปหรือว่าจะตรงนี้ดีเนี่ยตรงนี้แต่ว่ามันก็จะแบบว่าเวลาขึ้นลงมันก็ลำบากใช่ป่ะล่ะผมก็คิดว่าน่าจะทำทางให้มันกว้างกว่านี้หน่อยนึง โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าจะเอาพวกนี้ไปทำอะไรได้บ้างล่ะเนี่ย ฮะไหนดูซิว่าเราสามารถคราฟอะไรให้มันสวยๆได้ไหม ไม่มีบล็อกพวกนี้ไปเอาทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ แบบว่า หลอมได้ไหม เอ้าได้เหรอ ก็สมมติว่ามันเป็นบล็อกอย่างนี้ล่ะแล้วแบบ เราสามารถเอาไปทำเป็นบล็อกที่เป็นก้อนอิฐใช่ไหมอ่ะแบบ brick ใช่ไหมอ๋ออันนี้ได้อันนี้ได้ ถ้าแล้วทำไมถึงอ๋ออันนี้มันเป็นแบบสีเข้มสินะ สีแดงส่วนนี้ก็เป็นสีอ่อนอันนี้ก็ได้งั้นระหว่างนี้เราไปขุดพื้นที่เล่นดีกว่าเนาะ Oh my god เดี๋ยวนะ อ่ะสมมุติว่าเราปิดแม่งให้หมด โอเคน่าจะเริ่มจากตรง เอางี้ดีกว่า เราจะทำตรงนี้เป็นทางลงทางเดินลงไปเสร็จแล้วเชื่อมมาจากทางข้างล่างตรงนี้ประมาณบริเวณนี้ มันจะต้องออกมาสวยเหมือนทุกๆครั้งที่ฉันตั้งใจทำใช่ไหมดุ๊ก ฉันรอคำตอบจากนายอยู่ เยี่ยม ปิงบอง ปิงบอง โอเค ทีนี้ก็วางบันไดให้มันสวยๆ แบบนี้ อู้ ฟังเสียงนั่นสิ เป็นเสียงที่น่าฟังมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย ลองฟังเสียงนี่ดิ ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามันมีเสียงแบบนี้อยู่ด้วย เท้าที่กระทบกับหิน beautiful ผมชอบนะเวลาที่แบบว่าเรามีความคิดอะไรสักอย่างแล้วอยากจะทำให้มันออกมาสวยงามอะผมชอบนะ แต่เวลาผมลองไปเล่นกับเพื่อนนะ มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะนะที่แบบว่า ไม่ค่อยจะชอบแบบว่า create สักเท่าไหร่แบบว่าความคิดสร้างสรรค์นะ แล้วก็ชอบเดินงงงแงงๆไปมาไปมาแล้วก็กินแรงไม่ยอมช่วยสร้างบ้านอะนะ ผมเคยถามพี่แกนะว่าทำไมถึงแบบว่าไม่คิดอยากจะสร้างอะไรหน่อยที่มันออกมาสวยงามและสร้างสรรค์หน่อยเหรอ พี่แกบอกว่าคิดไม่ออก แบบว่ามันคิดไม่ออก กินแรงเพื่อนสุดๆเลยนะไอ้คนประเภทนี้นะ บอกว่ามึงจะดูอยู่นะมาร์ค <laughs> ความชอบในการเล่นเกมน่ะมันแตกต่างกันใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะ บังคับให้คนเรามันสามารถชอบอะไรที่มันเหมือนกันได้ ฮะ โอเค เราขุดได้แค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้เป็นหน้าต่างดีไหม ผมว่า ถ้าเป็นหน้าต่างก็ดูสวยงามดีนะ พื้นที่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาใครสักคนมายืนตรงนี้อ่ะแล้วก็วางที่กั้นรั้วเอาไว้ไม่ให้มันเดินไปไหน มันจะดูเหมือนกับว่าเป็น NPC แบบเอ้ย อยากจะได้ quest หน่อยไหมประมาณนั้นแหละนะผมว่ามันน่าสนใจดีนะ <laughs> แม่ ผมจะเอากว้างสักเท่าไหร่ดีนะตรงนี้เนี่ย ที่รู้ๆคือผมว่ายังไงเราก็ต้องเผื่อสำหรับพวก สัตว์อื่นๆใช่ไหมล่ะ มีแกะใช่ไหมแล้วก็หมูอีกไก่อีกวัวอีก ไอ้ยัยยัยยัย เดี๋ยวนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราก็ต้องสร้างรั้วอีกอะรั้ว อาจจะกว้างสักประมาณนี้เหรอแล้วเวลาเราจะเดินเราก็เดินตรงๆตรงๆแล้วก็มองไปทางขวาได้เห็นพวกมันตลอดเวลา หรือว่าเราจะทำแบบว่าตรงจุดเลี้ยงไก่นี่ให้มันเป็นเหมือนห้องนักโทษดีวะน่าสนใจดีนะเว้ยงั้นเราว่าเจ้าพวกสัตว์เลี้ยงพวกนั้นเป็นพวกนักโทษของเราแล้วก็จะจับพวกมันไปกินนะเป็นไอเดียที่แบบว่าเป็นธีมที่ใช้ได้เลยนะผมว่าสมมติว่าละอ่ะเราวางบล็อกเนี้ย แล้วก็เป็นห้องนักโทษเข้าไปข้างในอีกทีนึงชอบไอเดียของนายวะมันดูโรคจิตดีวะเฮ้ย โอเคเอาลึกประมาณนี้ก็พอแล้วแหละ เสร็จแล้วก็ ความกว้างของห้องหนึ่งใช่ไหม เวลาคิดอะไรมากๆเนี่ยนะมันทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่เลยนะจริงๆแต่ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมล่ะเวลาผมไม่พูดมากผมคิดว่าคนดูสักคนมันต้องมีคนที่แบบว่ารำคาญจนไม่อยากจะดูกูก็ได้นะ <laughs> แต่จริงๆการที่เราเล่นเกมนะเราก็ต้อง entertain คนดูอย่างเดียวป่ะแบบว่าเราก็ต้องพูดนะหัวเราะมากไปก็น่ารำคาญหัวเราะเสียงดังก็น่ารำคาญหัวเราะเสียงแหลมก็น่ารำคาญจนไม่อยากจะดู ใช่ไหมล่ะผมบางทีผมเองก็รู้สึกว่าเราทำตัวไม่ถูกนะไม่รู้ว่าจะต้องเอาใจคนยังไงอะนะ <laughs> แต่ผมมานั่งหัวเราะแบบชิคกี้พายแบบ <laughs> อย่างเงี้ยนะมันคงจะไม่รู้ดิ <laughs> มันน่ารำคาญป่าวะ <laughs> รู้ว่าสลักต้องโทษเป็นอันนี้ดีไหม หรือว่าเราจะเอาเป็นกรงเหล็กดีแต่ว่ามันก็ต้องใช้ iron เยอะเลยนะมันก็คงจะสิ้นเปลือง โอเคสมมุติว่าถ้าสมมติว่าผมมีรั้วสีแดงใช่ไหมแล้วเราก็ ต่อมาสูงประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องนี้ เดี๋ยวนะจำลองก่อนแล้วกันจำลองก่อนแล้วกันให้รู้ว่ามันประมาณเนี้ย แล้วก็มีทางเดินเข้าไปถ้าทำให้มันดูเป็นรั้วมันก็คงจะมันก็มีความใกล้เคียงนะที่แบบว่ามันดูเหมือนเป็นรั้วนักโทษใช่ป่ะล่ะไว้ถ้าสมมติว่าเรามีเหล็กมากพอเราค่อยมาทำตรงนี้แล้วกันนะให้มันดูสิ้นเปลือง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปNether ดีกว่านะเดี๋ยวเราก็จะไปขุดบล็อกพวกนี้กัน อ๋อใช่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 เดี๋ยวไหนดูซิโอกาสปลาเนี่ยมันจะมีไข่ <laughs> มันจะมีไก่ออกมาไหมไม่ อ่ะนี่ไง อุ้ยโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจทำลายโทษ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  ตายละ16 ฟองมีเกิดอยู่3ตัวเนี่ยนะ <laughs> โอ้โหโอ้เฮ้ย ไอ้ตายสิอยู่นี่นะเฮ้ยไปไหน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stop เฮ้ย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  โทษนะเจ็บโทษนะเจ็บโทษเจ็บ เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ ไอ้โอ้ยโอ้ยคำ คำคำเฮ้ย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 คำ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  The fuck เยี่ยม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  good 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 โอเค วันเดือน โอเค นายจงโตดูสิ่งนี้ เมล็ดพืชนี้จะทำให้พวกแกแหมตั้งใจฟังกันจังเลยนะ มันจะทำให้พวกแกโตและพวกนายก็จะเป็นอาหารในไม่ช้านี้จงตื่นขึ้นไอ้เจ้าพวกไก่เหี้ย Come on แค่โตมันยากกันเลยเรื่องไงกันวะเนี่ยประมาณนี้ เดินติดหัวอีกโอ้ยมันต้องมีความสมมาตรมันต้องมีเนี่ยคือพวกแกจะบินขึ้นมาได้ไหมอะบล็อกเดียวมันคงถึงใช่ไหมอะไอ้ what the แกคือความผิดพลาด แกห้ามออกไปไหน มันต้องอย่างนี้ความสวยงามนี่สิเนี่ยแหละคือความสวยงาม บอกจะไป Nether เสือกมาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค นายมาที่นี่นะห้ามตายห้ามใกล้ slime ถ้าเกิด slime มาเยอะ โอเค เฮ้ยอย่าได้ เฮ้ย กูจะคิดทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> inner มาเยอะเลยเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อสวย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 น้ำระเหยจริงด้วยสวยแล้วดับสิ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 ไม่ไม่ไม่นะห้ามตาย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  โอ้ย ใจหายวูบวาบ ขวดอะไรไม่ต้องมามองเลย โอเคได้มาขนาดนี้ก็น่าจะผมก็คิดว่าไม่น่าพอละมั้ง แต่ก็เอามาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยวนกลับไปเอา ไงมาถึงทะลุมาถึงตรงนี้เลยได้เลยอ่ะ โอเคคิดว่าเป็น ทางลัดแล้วกันนะเดี๋ยวเราคง ได้ทำสักทางอ่ะสักวันหนึ่งเราอาจจะได้แบบว่าต่อรางรถไฟใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเป็นทางขึ้นมาข้างบน อาจจะต้องใช้เวลามากเลยแหละที่แบบว่าจะทำให้มันแบบว่า สะดวกกับการเดินทางของเราอ่ะ เป็นไอเดียที่ดีนะแต่ว่าเราคงต้องใช้เวลาทำนานเลย มันจะเป็นความคิดที่ดีใช่ไหมที่เราจะทำทางให้มันยาวไปถึงนี่มันจะสวยจริงๆใช่ไหมอ่ะ ผมเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สวยนะผมแค่ เอาอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วนะมึง อ๋อให้ตายดิ ทุกมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะมันทำไมมันชอบมาเดินมาแถวๆนี้วะฉันอุตส่าห์ต่อให้มันสวยๆเป็นผลงานของธรรมชาติที่เหมือนแบบว่าไม่มีใครมาเอาอีกแล้วนะมึง เอาเป็นว่าอุดรูตรงนี้เลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวนี้เราจะเปลี่ยนบล็อกทางเดินให้มันเป็นบล็อกหนึ่ง Nether ผมว่ามันจะสวยนะ มันเป็นดูเหมือนสีมันดูเหมือนช็อกโกแลตเลยนะความคิดผมนะผมว่า แล้วมันก็ทำให้ผมเริ่มหิวแล้วด้วย เฮ้ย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  มัน เดินมาจากไหนวะไอ้สารเลวเอ้ย อีกแล้วนะ ทำไม part นี้ไอ้เจ้า creeper มันถึงได้เป็นปัญหากันสำหรับผมนักหนาวะผมจุดไฟไม่พอใช่ไหมมันถึงได้แบบว่าเกิดได้อะ มันคงไม่ขึ้นบันไดมาหรอกนะจริงๆป่ะ เหี้ยมันเป็นเพราะว่าตัวละครเราไม่ได้นอน2 วันหรือเปล่าวะมันถึงได้มีโอกาสเกิดขึ้นบ่อย ก็คงใช่แหละ ไอ้ที่มันเป็นรูโบโบอย่างนี้เนี่ยนะคือ creeper ผมพูดตรงว่ามันเกิดตัวนี้บ่อยมากเลยนะแต่ผมแค่ไม่เคยแบบว่าเอาคนดูแบบว่ามาให้ดูถึงฉากตรงที่มันจุดระเบิดตรงเนี้ยผมมักจะตัดออกไปนะ <laughs> ไอ้ใช่เว้ยมันโผล่มาตรงนี้บ่อยมากเลยมันก็ว่ามันมีจุด spawn อยู่ตรงนี้อะนะ <laughs> นี่ก็อันนี้ก็จุดหนึ่งผมว่าเจ้า creeper นะมันกลัวว่าผมไม่มี content แน่เลยแม่งถึงได้มาระเบิดอย่างนี้เนี่ยตลกดีนะก็ขอบคุณแล้วกันนะสุดท้ายกูต้องมาเพิ่มพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นความคิดที่ดีนะ นายอาจจะได้ใช้อะไรสักที่หนึ่งแบบว่านายจะทำอะไรสักอย่างใช่ไหม นายก็คงคิดออกเองแหละ โอเคทีนี้หวังว่ามันจะไม่มาป้วนเปี้ยนในบริเวณนี้นะ หวังว่านะ มุ้ยซะแต่ว่าจะไปตรงนี้มันก็ต้องขึ้นมาทีละบล็อกใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันคงไม่ขึ้นมาได้หรอกใช่ไหม แต่ว่ากันไว้ดีกว่า เราไม่รู้หรอกว่าแม่งจะเกิดตรงไหนได้บางทีมันอาจจะแบบ เผื่อแบบสปอนมาเลยก็ได้ใครมันจะไปรู้อ่ะเนอะ ทีนี้เราก็ติดไฟตรงนี้ซะ โอเค ติดตรงนี้อีก ถ้าทำตรงนี้เป็นอ่างแช่น้ำก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> อ๋อไม่ ถ้าสมมติว่าเราเอาแบบว่าเอาไว้สำหรับตกปลาล่ะผมว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะ ว่าแต่เราจะทำไว้ทำ ทางเดินขึ้นไป ก็แบบเดินขึ้นมาตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ก็ไม่เลวเนาะคิดว่าก็คงไม่เลว โอเคเดี๋ยวผมจะฝากของตัวนี้ไว้ชั่วคราวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปที่ Nether กันต่อ ขอแลกควอตอันนึง นี่เอาไฟให้ด้วยเอาไป รู้ว่าอยู่ที่นี่มันมืดใช่ไหมล่ะ มองเห็นแต่ลาวาใช่ไหมล่ะ เฮ้ยอยากโดนตีนักหรือไง โอเคได้แค่นี้กลับแล้วนะ ขอบคุณที่ให้ยืม จ้ะโอเค ใกล้ความจริงไปทุกๆที มา มันต้องตรงนี้เด้ เพราะบล็อกตัวนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ก็คงไม่ต้องใช้ โอเคไปขุดกันต่อ โอเค done ขุดแบบเยอะมาก เยอะจริงๆ ตอนแรกมันแบบว่าผมจำได้ว่ามัน สวยกว่านี้นะ แต่ตอนนี้มันโล่ง ขอโทษด้วยเลยกันนะ ไม่โกรธกันนะ โอเค ดูเจ้าพวกน่าสมเพชนี่สิ แต่เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวมาเติมให้นะ กับตรงนี้ ว้าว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 ดูทางเดินนี่สิ สวยนะ ถึงตรงนี้จะยังไม่เสร็จก็เถอะนะ ว่าเดี๋ยวค่อยมาเติมแล้วกัน แล้วก็นะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันยังขาดอะไรอยู่นะ <laughs> เอาให้ตายดิ มันดูเหมือนเลือดเลยอ่ะ <laughs> โอเค ทำตรงนี้เป็นหยดหนึ่ง อันนี้เป็นหยดหนึ่ง อันนี้เป็นหยดหนึ่ง ส่วนอันนี้คือเลือดที่กระจายออก <laughs> ผมชอบเลย <laughs> ดูโรคจิตเป็นบ้าเลยอ่ะ เสร็จสักทีนึง แต่ที่เหลือเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยมาเติม เพราะว่าจำนวนบล็อกพวกนี้คือใช้ปริมาณเยอะมากๆเลยกว่าจะเสร็จออกมาแบบเนี้ย แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยนะผมตั้งใจว่าจะถ้าเป็นไปได้นะ เราอาจจะจับชาวนามาเว้ย คนที่เป็น NPC จริงๆอะนะ เอามาไว้ในนี้ แล้วก็ขังมันไว้ในนี้ ให้มันเหมือนกับว่ามันเป็นคนรับ quest <laughs> หรือไม่ก็เป็นคนเฝ้าของตรงนี้ไงหรือว่าจะเอาเดอะดุกมาไว้ตรงนี้ดีวะเนี่ย จินตนาการล้ำเลิศว่าไงเจ้าพวกนักโทษทั้งหลายแหล่ เอาเศษอาหารนี้ไปนะ แบ่งๆกัน <laughs> ให้ตายเลยเอาละสำหรับ part นี้ผมคิดว่าพอแค่นี้ดีกว่านะ <laughs> ไอ้ตายดิมันดูโรคจิตชิบหายเลยอะตรงนี้อะ <laughs> เอาละ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบ part นี้กันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and กด Subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย